ลูกเป็ดฉุกคิดสวัสดีค่ะ คนเราอ่ะ มันมักจะนึกถึงสิ่งที่เราเคยมีมาก่อน เราเคยได้มาก่อน เราเคยทำได้มาก่อน จนบางครั้งเนี่ยเราก็ลืมไปว่ามันมีสิ่งอื่น ๆอีกนะ แต่มันจะมีอะไร เดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่ามีอะไร มันยังไงนะคะ
มันก็คือว่าคนเราเนี่ยมักจะจดจำในสิ่งที่ตัวเองอ่ะเคยมีเคยได้มาก่อนจนแบบลืมไปว่า อาจ จะมีหรือในอนาคตเนี่ยเราอาจจะแบบว่า <laughs> แบบว่าเราอาจจะมี มากกว่าและดีกว่าที่ผ่านมาก็ได้มีมากกว่าที่เราเคยมีก็ได้ ว่าไหม
จบ <laughs> ยัง
ยังเหรอ
สรุปว่ายังไงสรุปว่าเมื่อเรารู้วันนี้แล้วเนี่ยว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยมันผ่านไปแล้วแล้วเราเคยมี เราก็สามารถที่จะให้ความหวังหรือว่า สร้างสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมาได้ โดยที่เราอาจจะ เก็บสิ่งที่เราเคยผ่านมาเอาไว้ เหรอ
เพื่อทำ สิ่งดีๆในอนาคตมีให้มันมากกว่าที่เราเคยมี ว่าไหม
ว่าไหม